สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศเอกสุพจน์ครุฑพันธ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศเอกสุพจน์ครุฑพันธ์ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พลอากาศเอกสุพจน์ครุฑพันธ์เกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบุตรของขุนสารกิจทะเบียนการและนางเจียนครุฑพันธ์หลังจบการศึกษาจากโรงเรียนปราจีนราชอำรุงเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศและนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่สิบแล้วเข้าประจำการที่กองบัญชาการกองทัพอากาศด้วยยศเรืออากาศตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จากนั้นได้ย้ายไปประจำการที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยสำนักงานผู้บัญชาการทหารสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จากนั้นได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรื่อยมาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิตำแหน่งรองสมุหราชองครักษ์ตุลาการทหารสูงสุดนายทหารพิเศษประจำกรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนในเรืออากาศและเป็นนายทหารพิเศษประจำกองทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนพ้นจากการรับราชการคือยศพลอากาศเอกตำแหน่งรองสมุหราชองครักษ์ ในชีวิตการรับราชการหลังจากที่ย้ายมาสังกัดศูนย์รักษาความปลอดภัยพลอากาศเอกสุพจน์ได้ติดตามถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์จนเกษียณอายุราชการหน้าที่หลักคือการถวายอารักขาและดูแลความปลอดภัยในการเสด็จพระราชดำเนินและในพระราชกรณียกิจต่างๆในทุกพื้นที่ พลอากาศเอกสุพจน์เป็นผู้ที่ทุ่มเทตั้งใจทำงานอดทนเคร่งครัดจนได้รับความไว้วางพระราชฤทัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเรื่อยมาทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาถึงการมีระเบียบวินัยซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจทำงานและที่สำคัญเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสุนีครุฑพันธ์มีบุตรธิดาสองคน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ